ดีค่ะพี่น้อง ป้าแอมมาหาเก็บพริกเมือกินจ้ะ เนี่ย พริกปลอดสารพิษนะคะ ขาตั้งกล้องพังแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้ซื้อใหม่ ลืมเอากะต่ามาใส่ เห็นไหมพี่น้อง นี่พริกเก็บไปรอบหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ อันนี้มาเก็บใหม่ นี่ <coughs> อันนี้บ่อปลาจ้า นี่ บ่อปลา เก็บบักพริกมากินด้วยจ้ะ <coughs> เบิ่งผักหนอกพี่น้อง จั่งแม่นเพียงกิน หนอนกิน บงกินเพิ่น นี่ต้นนี้ก็ดกอยู่ค่ะ ต้นนี้ก็ยังเก็บไม่หมดเนาะ พุ้นได้พี่น้อง ในทางข้างทางพุ้นก็แม่นจ้ะ ในกระสอบ ในกระสอบก็มี <coughs> เดี๋ยวจะพาเดินดูธรรมชาติด้วยค่ะเด้อ นี่ป่าผักกูดที่ป้าแอมมาเก็บไปแกง เห็นบ่พี่น้อง ป่าผักกูดนะ ยอดผักกูดก็ดีพี่น้อง เห็นบ่คะ ไม่มีคนเก็บนะคะ หน้าฝนนี่คนไม่ค่อยนิยมกินผักกูด หลายเป็นหลายพุ้นพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่ง นั่น แม่นเบิดละค่ะนะ คนบ่เก็บหลายก็เลยบาน ใบบานเบิดแล้ว <coughs> อันนี้เตาถ่านนะคะ เตาถ่าน อันนี้น้ำบ่อ บ่อน้ำที่พวกเราขึ้นมาจากทุ่งนาแล้วก็มาล้างตรงนี้นะ มีได มีไดเด้อจ้ะ บ่ได้แม่นว่าอันนั้นเด้อ นี่ ไดขึ้นมาล้าง เห็นสายยางบ่จ้ะ นะ สายยาง ไดขึ้นมาล้าง ข้าวเจ้ากำลังออกรวงแล้วจ้า พี่น้อง ข้าวเจ้าเด้อจ้ะนะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่ง เป็นทุ่ง ทุ่งปาล์มเนาะจ้ะเนาะ เก็บบักพริกอีกก่อนสักหน่อยนะคะ ต้นนี้ก็ดกนะคะ เห็นบ่พี่น้อง ดกเด้อจ้ะ ต้นนี้ก็ดกมากค่ะ นี่พี่น้อง เยอะแยะเลย อยู่ทางนั้นก็ดกคือกันจ้ะ ผู้ แดงหุ่งพุ้นพี่น้อง แนมไป แนมไปเยอะมากเลย บ่อปลามีหลายบ่อนะคะ เดี๋ยวป้าแอม อุ้ย สิได้ลงมาเก็บเอาใหม่พี่น้อง นี่บ่ได้ถือแนวมาใส่ บ่รู้ว่ามันสิสุกปานนี้ ไม่รู้ว่าจะสุกขนาดนี้นะ เยอะแยะเลย <coughs> สะออนพริกจังเลย <coughs> เอาเมือตำ ใส่แจ่ว ใส่แจ่ว ใส่แกงเนาะ พี่น้อง งามอยู่ <coughs> ค่ำแล้ว กลับดีกว่า พี่น้อง อันนี้ก็บ่อปลาจ้ะพี่น้อง นี่ปลาอันนี้ พุ้น แล่นวืดวาดวืดวาด พี่น้องพุ้น นะ ว้าว เยอะจังเลย มาแล้ว มาแล้ว ได้เสียงคนแล้วมาแล้ว ได้ยินเสียงคนแล้วมาแล้วพี่น้อง เด้อจ้ะ จะเอาให้ดู จะเอาให้ดู เสร็จละ <coughs> เด้อจ้ะ นั่น นี่พี่น้อง ปลาอะไรคะ รู้ไหมคะ ปลาเข็งใหญ่พี่น้องนี่ ปลาเข็งใหญ่ นี่ เยอะแยะ เยอะแยะเลย <coughs> ปลานิลพี่น้องเอ้ย <coughs> ปลานิลกับปลาเข็ง ปลาเข็งก็เอามาใส่นำกันกับปลานิล ตระกูลเดียวกันเนาะ อันนี้คือผักอันนั้นนะพี่น้องนี่ ผักโหบเหบเนาะ บ้านป้าแอมเอิ้นผักโหบเหบเด้อจ้ะ เนี่ย ตัวใหญ่ก็มีแล้วเด้อจ้ะ <coughs> ทางนี้ก็บ่อปลานิลเหมือนกันนะจ๊ะ ปลานิลตอนนะนี่ ปลานิลทำหมันนะนี่พี่น้อง ตัวใหญ่แล้วทางนี้นะพี่น้องเอ้ย อันบางย่านี่จะเป็นบ่อตัวเล็ก อันนี้ตัวใหญ่แล้วเด้อจ้ะนี่ มีบัวด้วย เอาบรรยากาศบ้านๆ บ้านทุ่งมาฝากค่ะ ชมบรรยากาศรอบค่ำกันพี่น้อง ผักก้านจอง ผักก้านจองนี่พี่น้อง ทางนี้ผักขะแยงจ้ะ เห็นบ่คะ นี่ผักขะแยงนะคะ นี่ ผักขะแยงเต็มเลย นั่นก็จะเป็นข่า เป็นข่า อันนี้ก็บ่อปลาเหมือนกันนะคะ ปลานิลพี่น้อง อันนี้ดงผักหนามนี่พี่น้อง ดงผักหนามนี่ ผักหนาม แล้วก็ข่า เนาะพี่น้อง นี่แหละ อาหารการกินบ้านเรา ข้างบนนี้ก็จะเป็นบ่อใหญ่นะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นบ่อใหญ่จ้า นี่พี่น้อง บ่อใหญ่นะ ข้างบน นี่จ้ะ สวนยางค่ะ ข้างบนนะพี่น้อง เนาะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ ป้าแอมมาเก็บบักพริกแล้วถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวก็กลับขึ้นไปหาทำกับข้าวกับปลาก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อันนั้นน่ะขังปลาเข็งตั้งแต่ลงตอนมันหลายพี่น้อง ปลามันหลายหลาย กินบ่ทัน เอามาขังไว้นั่นก่อน ปลาเข็งจ้ะนะ ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งน้อย น้ำท่วมปาล์มค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็เลี้ยงคือกันได้ค่ะ มีปลาเหมือนกันนะฝั่งนี้ นี่ บรรยากาศจ้า ดูบรรยากาศบ้านเรา บ้านนอกคอกนา พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ